สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่Sri Jittra 23 Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะสลับฝั่งพลังงานกันได้ด้วยระหว่างคุณและเขานะคะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงค่ะสำหรับลูกดวงเก่าๆก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ที่ยังติดตามกันอยู่เรื่อยมานะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะที่ nokky474 หรืออ่านว่า nokky474 นั่นเองนะคะ สอบถามมาได้เลยค่ะ มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูจากไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะคะ ไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะคะ ใบแรกเลยเป็นไพ่ Ace of Cup นะคะ พลังงานของชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ใบที่2นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ไพ่ Temperance นะ ใบที่3นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ไพ่ Hierophant นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Moon ค่ะ พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ มีไพ่ Death นะคะ พลังงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ มีพลังงานของไพ่ Ace of Swords นะคะ พลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็มีไพ่ Strength นะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั่นเองค่ะ หรือต่อให้ไม่ใช่ธาตุแล้วก็ราศีที่แม่หมอกล่าวมา ก็สามารถดูได้นะคะ เพราะว่านี่เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะคะ ใบแรกเลยนะคะ เป็นไพ่หมายเลข9ค่ะ ใบที่2เป็นไพ่หมายเลข8นะคะ ใบที่3เป็นไพ่หมายเลข7ค่ะ ใบที่4เป็นไพ่หมายเลข2นะคะ ใบที่5เป็นไพ่หมายเลข6ค่ะ ไพ่หมายเลข5นะคะ แล้วก็สุดท้ายมีไพ่หมายเลข1ค่ะ วันที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะได้แก่วันเสาร์ วันจันทร์ วันศุกร์ วันพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์นะ ปีนักษัตรที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีมะแมนะคะ ปีมะเมีย ปีฉลู ปีมะเสง ปีมะโรง ปีชวด แล้วก็ปีวอกค่ะ ตรงกันบ้างหรือเปล่าคะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มมาดูนะคะ จากพลังงานไพ่ของคุณในอดีตที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยไพ่6ถ้วยนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัย อาจจะเป็น รักที่ เป็นคนเก่าของกันและกัน เป็นแฟนเก่า เป็นเพื่อนเก่า เป็นคนรู้จักเดิมๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาใกล้ชิด ผูกสัมพันธ์กันแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เป็นคนเก่ากลับมาก็ได้นะคะ สองไม้เท้าค่ะ บางท่านบางคนอาจจะเป็นรักออนไลน์ เดทออนไลน์นะคะ เป็นรักที่มีระยะทาง มีระยะห่าง นะคะ อยู่คนละประเทศ คนละจังหวัด คนละภูมิภาค คนละอำเภอ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณและเขาอยู่ด้วยกันนะคะ นั่นแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมีระยะห่าง มีความอยู่ใครอยู่มันด้วยนะ ในตอนนี้นะคะ The Lover ค่ะ มันมีตัวเลือกหรือมีทางเลือกเข้ามามากกว่าหนึ่ง นะคะ เป็นไพ่ The Lovers นะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในเชิงซ้อน นะคะ มีใครบางคนที่อาจจะคุยมากกว่าหนึ่งคน เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนคุยของคุณก็ได้ แล้วเขาก็ยังคุยกับคนอื่นอยู่ หรือมีตัวเลือกทางเลือกในความสัมพันธ์ ยังไม่ได้ตกลงปลงใจที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะมาดูดวง คุณสงสัยว่าเขามีใครไหม ในไพ่นี้ก็อาจจะบอกได้นะคะว่าเขาอาจจะยังคุยกับคนอื่นๆอยู่ แต่นี่คือพลังงานโดยรวมนะคะ อย่าเชื่อทั้งหมดจนกว่าคุณจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ มีไพ่เดทด้วย ไพ่ระหว่างคุณและเขานะคะ มันเป็นเหมือนกับ เป็นไพ่ของการรักๆเลิกๆก็ได้ มีการพูดคุยกันสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ห่างหายกันไป แล้วก็กลับมาคุยกันอีก อะไรแบบนี้นะคะนะ High Priestess ค่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้บอกไว้เลยว่าสิ่งที่แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือ การมีความลับ นะคะ การมีความลับหรือในความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้คุณรู้สึก จิตใจมันไม่มีความมั่นคงในความรู้สึก ไม่มีความมั่นคงในจิตใจ คิดมาก นะคะ มีความรู้สึกว่า คบกับเขาแล้วจิตใจของคุณมัน ไม่ปกติ มันมีแต่ความสงสัยใคร่รู้ นะคะ มันมีแต่ความ ลึกลับดำมืด เขาไม่เปิดเผยตัวตนให้คุณได้รู้ทั้งหมดของตัวเขานะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือในภายในจิตใจของคุณมันมีความวุ่นวาย มีความสับสน ในความรักครั้งนี้นะคะ ว่าคุณจะเอายังไงกันแน่ คุณจะอยู่หรือคุณจะไปหรือจะอย่างไรดี นะคะ มันมีเวลาให้คุณคิดทบทวน จริงๆก็ทบทวนมาหลายครั้งแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เคยได้คำตอบ เหมือนคุณอาจจะเคยคิดที่จะเลิกราตัดจบจากเขาจริงๆ แต่สุดท้ายก็ยังกลับมา หากันเหมือนเดิม ตัดกันไม่พ้น ตัดกันไม่ขาด นะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่า มีความสัมพันธ์ที่ซ้อนกัน มีการโกหก มีการปิดบัง มีการหลอกลวงนะคะ หรือไม่งั้นคุณและเขาอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นแฟนกัน เป็นสามีภรรยากัน แล้วเขาไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ หลงไปใน อบายมุข หลงไปในสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัว หลงสิ่งอื่นมากกว่าสิ่งที่มีอยู่ นะคะ แล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญคือความเหงา ความเดียวดาย ความโดดเดี่ยว ความรู้สึกเจ็บ แต่ก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์ มีแฟนเหมือนไม่มี มีคนรักเหมือนไม่มี เหมือนอยู่ตัวคนเดียว นะคะ คุณมีความรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็หนาวเหน็บภายในจิตใจของคุณ ในส่วนลึกของคุณมากๆเลย นะคะ ไม่ได้รับความอบอุ่นจากเขานะคะ มีระยะห่างกันอย่างที่บอกนะ10ดาบค่ะ ความสัมพันธ์นี้ ทำให้คุณเสียใจ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณเจ็บ การหักหลัง การถูกหลอกลวง นะคะ นะ การเอาผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณไป นะคะ นะ10ดาบ เจ็บ เขาเรียกว่าเจ็บปางตาย เจ็บจนแทบจะ ไม่มีลมหายใจอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีอยู่นะคะ มันเป็นการเปรียบเทียบเนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในอดีตระหว่างคุณและเขาเนาะ มันเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าถ้าใครได้เจอหรือใครที่ต้องเผชิญกับความรู้สึกพวกนี้ก็จะรู้ว่ามันเจ็บมากแค่ไหน นะคะ การที่ เรามีเขาแล้วเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ ความเปลี่ยนแปลงไปของเขา ความไม่เหมือนเดิม ความไม่เสมอต้นเสมอปลาย นะคะ หรือคนที่มีตัวเลือกทางเลือกในเรื่องของความรัก การรักๆเลิกๆ การอยู่เป็นคู่เวรคู่กรรมกัน จะเลิกกันก็เลิกไม่ได้สักที นะคะ จะอยู่ด้วยกันก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าอยู่หรือไปจะดีกว่ากัน บางท่านบางคนอาจจะต้องทนอยู่เพราะอะไร เพราะการเลิกราตัดจบจากเขาไปนั้น ยิ่งทำให้คุณมีความทุกข์ยิ่งกว่าการอยู่อีกนะคะ มันก็เลยทำให้คุณและเขาเลิกกันไม่ได้ นะคะ นี่คือเหตุผลที่คุณถามว่าเจ็บขนาดนี้ทำไมคุณยังอยู่ ก็เพราะว่าการที่ไม่มีเขาอยู่มันเจ็บกว่านั้นไงคะ นะคะ นี่คือไพ่พลังงานในอดีตของคุณ ที่ผ่านมานะคะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ของคุณในปัจจุบันกันบ้างว่าคุณเป็นยังไงนะคะ พลังงานของคุณในปัจจุบันหลังจากที่ เผชิญเรื่องราวอันแสนเจ็บปวด เผชิญเรื่องราวที่มันหนักหน่วงมาแล้ว จิตใจของคุณนะคะ สภาพจิตใจของคุณเป็นยังไงบ้างนะ Hermit การปลีกวิเวกการอยู่คนเดียว Wheel of Fortune วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป วันเวลา หรือเหตุการณ์อะไรต่างๆ ช่วงเวลา Timing The Star การ Healing Temperance การเปลี่ยนแปลงนะคะ The Hierophant การตั้งสติ การหันกลับมาอยู่กับสิ่งที่ เขาเรียกว่า การหันกลับมาอยู่กับตัวเอง การหันหน้าเข้าทางธรรมะก็ได้นะคะ 5ถ้วยความเสียใจ The Fool การเป็นอิสระ 9เหรียญความสุข Justice ความยุติธรรมที่คุณเรียกร้องให้กับตัวเองหรือเปล่า The World ก็เป็นความสุขเหมือนกันการจบสิ้นนะคะ คุณในปัจจุบันนี้เขาบอกว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานของการปลีกวิเวก คุณปล่อยให้เวลามันทำหน้าที่ของมัน คุณเชื่อว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง ทุกอย่างจะเป็นไปตามวัฏจักรของมัน คุณยอมรับแล้วก็ปลงกับชีวิตหรือกับสิ่งที่มันผ่านมาได้เป็นอย่างดี คุณเข้าใจกฎของสรรพสิ่งบนโลกนี้ นะคะว่ามีเกิดขึ้น มีตั้งอยู่ แล้วก็มีดับไป คุณเข้าใจในสัจธรรม และสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้คุณผ่านคืนวันที่โหดร้ายหรือคืนวันที่แย่ๆมาได้นะคะ คุณจะกลับมามีอิสรภาพในหัวใจอีกครั้งหนึ่ง คุณจะกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณค่าของสิ่งรอบตัวที่มีนะคะหรือที่มีอยู่นะ คุณจะกลับมาเห็นคุณค่าของลมหายใจที่คุณมีอยู่ สิ่งที่คุณมีนะคะ สิ่งที่คุณจะไปเสียเวลากับมัน สิ่งที่ไม่สมควรเสียใจ คุณจะไม่ไปเสียเวลากับมันอีกต่อไป นะคะ คุณจะยืนหยัดแล้วก็เข้มแข็งมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้มาจากการแลกด้วยความเจ็บปวด ถามว่ามันคุ้มค่าไหม นะ มันก็อาจจะคุ้มค่าแหละ นะคะ แต่ว่าไม่เพียงแต่ในเรื่องราวความรักเท่านั้น แม้แต่ในเรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณ คุณก็จะตกตะกอนแล้วก็เติบโต คุณจะไม่ไปใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันไร้สาระที่มันมากวนใจคุณ คุณจะอยู่อย่างมีความสุขในทุกๆมิติของชีวิต นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขามอบให้กับคุณ ประสบการณ์และการตกตะกอนชีวิต การคิดได้ คุณเติบโตทางจิตวิญญาณ เติบโตจากภายในนะคะ ต่อจากนี้ไปจะไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายคุณได้อีกแล้ว นะคะ ไม่ทราบว่าคุณอยู่ในโหมดนี้หรืออยู่ใน part นี้กันหรือยัง แต่มันจะเป็นแบบนั้น บางท่านบางคนอยู่ใน part นี้แล้วเรียบร้อย บางท่านบางคนกำลังเปลี่ยนแปลง กำลัง healing ใจตัวเองอยู่ บางท่านบางคนกำลังเจ็บปวดอยู่ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณเจ็บปวด แม่หมอก็ขอให้คุณข้ามผ่านเวลาแห่งความเจ็บปวดนั้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต้องอาศัยเวลาการยอมรับ แล้วก็การเรียนรู้ นะคะ นี่คือปัจจุบันของคุณ นะคะ น่าดีใจด้วยไม่ใช่น้อยนะคะ กับอิสระที่คุณได้รับ กับอิสระที่พ้น นะคะ พ้นจากพันธนาการ ความหนักหน่วง ความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ นี่คือคุณในปัจจุบันนะ เดินทางมาถึงจุดนี้กันหรือยังเอ่ยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู <coughs> ขออภัยค่ะ มาดูพลังงานเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง พลังงานของเขา อัศวินดาบ เป็นคนที่ทำอะไร ค่อนข้างที่จะตามใจตัวเอง ภายในภาพภายนอก ที่เป็นอัศวินดาบ ที่เป็นคนที่ตัดสินใจอะไร เขาเรียกว่ามีความเด็ดขาด ทำอะไร ตรงไปตรงมานะคะ มีความโต มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ภายในจิตวิญญาณของเขาเป็นเด็กดีๆนี่เอง เป็นเด็กคนหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้เติบโตขนาดนั้น มันเป็นเพียงภาพที่แค่ถูกแสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็นเท่านั้น ได้รับรู้เท่านั้น แต่ภายในจิตใจจริงๆแล้วเป็นเด็กที่ยังไม่โต เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เคยเผชิญความสูญเสียนะคะ ในตั้งแต่เยาว์วัย หรืออาจจะไม่ได้รับความอบอุ่น ตั้งแต่เยาว์วัย หรืออาจจะครอบครัว อาจจะเกิดมาจากครอบครัวที่มีปัญหาขาดความอบอุ่นแบบนี้ก็เป็นได้ มันก็เลยส่งผลต่อตัวเขานะคะ เขาไม่อยากสนใจอะไร เป็นคนที่ไม่ได้สนใจหรือไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เขามีอยู่หรือไม่แคร์คนที่อยู่ใกล้ชิดเขาหรือคนที่รักแล้วก็ห่วงใยเขานะคะ <coughs> 6ไม้เท้า 10 ดาบ แต่ในพลังงานนี้นะคะ มันมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นจากไพ่10 ดาบ นั่นแปลว่าในระหว่างที่คุณและเขาเลิกรากันไปนะคะ เขาอาจจะได้ไปเผชิญกับความเจ็บปวด หรือไปเผชิญกับเรื่องราวต่างๆ ที่มันทำให้เขาได้รับรู้ความเจ็บปวดที่คุณเคยเจ็บปวดนะคะ ได้รับรู้ความเสียใจที่คุณเคยได้รับผ่านตัวเขาเองนะคะนะ การเดินทางในชีวิตของเขาครั้งนี้นะคะ มันมาถึงจุดที่เปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนที่เรียนรู้ กลายเป็นคนที่เข้าใจทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอาจจะใช้เวลาเนิ่นนานมากๆนะคะ ในตัวของคนคนหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่แม่หมอเห็นพลังงานนี้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้คนคนนี้เขาได้เปลี่ยนหรือยัง เราก็ไม่รู้นะ บางท่านบางคนเขาอาจจะอยู่ใน part ที่กำลังหลงไหลได้ปลื้มกับชีวิตของเขา อาจจะยังไม่ได้เจอ แต่บางท่านบางคนตอนนี้เขาได้เจอแล้ว เขาได้เจอชีวิตที่เรียกว่าเป็นชีวิตจริงๆ คำว่าชีวิตจริงๆ คือความผิดหวัง ความเสียใจ การไม่ได้ดั่งใจ ความขาดแคลนนะคะ การไร้คนเหลียวแล สิ่งเหล่านี้มันทำให้คนเราเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าบางท่านบางคนเขาอาจจะเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ แต่บางท่านบางคนก็ยังอยู่ในขั้นตอนใน process อยู่นะคะ แม่หมอคิดว่าคนคนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขาจะกลายเป็นคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเขาเช่นเดียวกับที่คุณก็ได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทางความรู้สึกของคุณ แล้วก็ได้เติบโต แต่ว่าเขาอาจจะใช้เวลาล่าช้ากว่าที่คุณเกิดขึ้นกับคุณนะคะนะ เพราะว่าไพ่นี่มันเป็นไพ่6ดาบ เวลามันจะหมุนค่อยๆหมุนไปค่อยๆไปเรื่อยๆ เหมือนเรือที่ค่อยๆพายไปในแม่น้ำในมหาสมุทรนะคะ คลื่นที่เขาได้เจอนะคะ ซัดสาดเข้ามาหาเขาทำให้เขาต้องระวังตัวเองทำให้เขาต้องรู้จักการที่จะเอาตัวรอด แล้วก็มองเห็นสัจธรรมจากการที่เขาใช้ชีวิตนะคะ เขาได้เติบโตขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ Hermit Temperance มันคือการเปลี่ยนแปลง 10 ดาบการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ จากเรื่องราวความเจ็บปวดหรือประสบการณ์ความเจ็บปวดทำให้เขานะคะยกระดับจิตวิญญาณของเขาสูงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นอีกคนคนหนึ่ง นะคะนะ นี่คือ พลังงานของเขาค่ะ <coughs> ทีนี้หลังจากที่เขาเป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึกที่เขามีต่อตัวคุณนะคะ ว่าเป็นยังไง ความรู้สึกที่เขามีต่อตัวคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ The Empress 3เหรียญ 6ถ้วย High Priestess 3ดาบ The Star นะคะ Page of Pentacles Ace of Cups นะคะ 6เหรียญ แล้วก็1ดาบ การพลัดพรากและการสูญเสีย นะคะทำให้เขาได้ตระหนักถึงคุณค่าที่มีอยู่ในตัวคุณ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวคุณทำให้เขากลับมามองและกลับมาสนใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่คุณคือสิ่งที่สูงค่าสำหรับเขานะคะในวันนี้นะ เขาอยากจะได้โอกาสกลับมาครอบครองคุณอีกครั้งหนึ่ง เขารู้ว่าเขาทำให้คุณ เจ็บ นะคะ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บนะ แต่ในวันนี้เขาอยากจะกลับมาชดใช้สิ่งที่ เขาได้ทำกับคุณ เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้อาจจะมีคนเข้ามา ในชีวิตคุณมากมาย คุณจะเลือกเขาหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เขาครุ่นคิด เฝ้าถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมในอดีตเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณแบบนี้ นะคะ ในวันนี้ที่เขากลับมาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ ประสบการณ์ที่เขาได้รับทำให้เขามองโลกเปลี่ยนไป ทำให้เขารู้ซึ้งถึงคุณค่าในตัวของคน ในตัวของคุณที่มีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าอย่างที่บอกนะ เขาไม่รู้ว่ามันจะสายเกินไปไหม ที่จะไปขอโอกาสแล้วก็ไปขอนะคะ ให้คุณกลับมาในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ สายเกินไปหรือเปล่า เขาจะทำได้ไหม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะนะ แต่รู้เพียงแค่ว่าในวันนี้ เขาได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของคุณ คุณค่าของการมีอยู่ของคุณ แล้วก็รู้สึกเสียดาย เสียใจ ที่ในอดีตเขาเคยทิ้งขว้างคุณอย่างไม่สนใจใยดี นะคะ เขาเฝ้าถามกับตัวเขาเองนะว่ามันสายเกินไปไหมในวันนี้ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู สิ่งที่เขาจะ take action กับคุณนะคะ 7 เหรียญ ตอนนี้เขากำลังพิจารณา แล้วก็วางแผน นะคะ ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปเนี่ย นะคะ เขาเตรียมตัวละ คนคนนี้นะคะ เตรียมตัวที่จะออกเดินทาง ถ้าเกิดว่าเขารู้จักบ้านคุณนะ เขาจะมารอคุณที่ประตูบ้านนี่แหละ นะคะ แต่เขาก็ประเมินสถานการณ์อยู่ดูอยู่ นะคะ ว่าคุณเป็นยังไง แอบส่องแอบมอง คุณอาจจะแอบดูในโลกโซเชียลว่าคุณมีใครหรือเปล่า คุณมี ใครที่เป็นตัวเลือก คุณมีใครที่เป็นคนรักของคุณไหม นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มี เขาก็คงจะพร้อมที่จะเข้ามา แล้วก็พร้อมที่จะ ทำทุกๆอย่างที่ เขาเห็นสมควรว่าเขาจะต้องทำ เพื่อที่เขาจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณ นะคะ อะไรแบบนี้นะ พร้อมเลยนะ พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกเลยนะ เดี๋ยวนี้นะคะ จากในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นตัวเลือกของเขา แต่ในปัจจุบันนี้เขาเป็นตัวเลือกของคุณ เขายอม นะคะ เขายอมเพราะเขาอยากจะได้คุณกลับคืนมามากๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณรู้สึกต่อตัวเขานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณรู้สึกต่อตัวเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราชินีดาบ คุณตั้งกำแพงของคุณไว้สูงมากเลยหลังจากที่เลิกราตัดจบจากเขาไป นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะให้ความเป็นเพื่อน กับเขาได้นะคะ อาจให้ความเป็นเพื่อนกับเขา หรือใช้เวลาพิจารณาว่าควรให้โอกาสเขาหรือเปล่า คุณยังคงมีกำแพงของคุณสูงมากๆเลย นะคะ ยังมีกฎระเบียบ ยังมีสิ่งต่างๆที่ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณต้องปฏิบัติตามให้ได้ คุณจะเอาตัวคุณเป็นที่ตั้ง มันไม่ได้หมายความว่าคุณเอาแต่ใจตัวเองหรือเห็นแก่ตัวนะคะ แต่ว่าคุณหันกลับมาเป็นคนที่รักตัวเองแล้วในเวลานี้ คุณจะมีหรือไม่มีใครก็ได้ ถ้าเกิดว่าดีกับคุณ เข้ามาหาคุณ พยายามที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเปิดใจคุณ โอเคแหละ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าเขาโอเค คุณก็จะเปิดใจ แต่ถ้าไม่คุณก็ไม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับ พลังงานในตอนนี้ของคุณมีความเข้มแข็งมากๆนะคะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงต่อคนคนนี้ คุณก็ยังมองไม่ออกเหมือนกัน ว่าเขาจะเป็นยังไง ว่าเขาจะกลับมาดี หรือจะดีได้จริงๆหรือเปล่านะคะ คุณเองก็ยังคงบล็อก เขาเรียกว่าบล็อกแล้วก็มีกำแพงอยู่นะคะ คุณไม่เชื่อใจอะไรง่ายๆนะคะ การเข้ามาของเขา การเข้ามาขอโทษ การเข้ามา สำนึกผิดของเขาก็ คุณอาจจะรับไปพิจารณาก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ปักใจนะในตอนนี้นะคะ ใน part นี้สิ่งที่คุณรู้สึกต่อเขาก็คือ ยังไม่เชื่อใจ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บ นะคะ แล้วก็คุณยังมีกำแพงสูงมากๆ แล้วก็ยังไม่ไว้ใจในตัวเขา เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ ไม่ใช่ว่าแบบพอเข้ามาขอโทษแล้วก็จะอภัยให้เลย จะยกโทษให้เลย มันก็ไม่ใช่ มันก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยที่จะเข้ามาแล้วก็พิสูจน์ตัวของเขาเองว่าเขาคู่ควรกับคุณหรือเปล่านะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณตั้งกฎเกณฑ์ไว้ให้กับตัวเอง ซึ่งแม่หมอมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ใครก็ตามที่รักตัวเองก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละ ใครที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ย่อมต้องพิสูจน์ตัวเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มแล้วก็บทสรุป แนวโน้มแล้วก็บทสรุประหว่างคุณและเขานะคะ ซึ่งในตอนนี้ยังไม่เห็นว่าคุณจะให้โอกาสเขาเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป The Lovers คุณกำลังครุ่นคิดแล้วก็ เหมือนรอดูอะไรบางอย่างอยู่ บอกได้เลยว่า คุณจะใช้เวลากับเรื่องเรื่องนี้ คุณจะให้เขาคอยได้ไหม อะไรประมาณนี้ รอได้ไหม มันอาจจะนานหน่อยนะ เพราะอะไร เพราะคุณเคยเจ็บมาก่อน เคยเจ็บหนักมาก่อน คุยแหละนะคะ คุณอาจจะคุย เขาคุยมาคุณก็คุยไป นะคะ แล้วก็คุณก็จะมีบททดสอบ หรือบทที่จะทำให้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ การพูดคุยกันของคุณหรือการคบหากันหรือการให้โอกาสเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลามากๆเลย บางท่านบางคนพยายามที่จะให้เขาพิสูจน์นาน นานเป็นหลายเดือน บางท่านบางคนอาจจะเป็นปี ถ้าเกิดว่าเขามีความพร้อมนะคะ ที่จะ พิสูจน์ตัวเองหรือมีความจริงใจที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมีไพ่6ถ้วยอยู่ นะคะ เขาอาจจะเกือบท้อแหละ อาจจะเสียใจหรืออาจจะรู้สึก เขาเรียกว่า เกือบจะถอดใจ แต่ว่าเขาก็ไม่ย่อท้อนะคะ เพราะว่าเขาเองเขาก็อยากจะกลับคืนมามีคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาก็คงจะต้องยอม นะคะ คุณอาจจะให้บทเรียนกับเขาก็ได้นะ ในการพิสูจน์ตัวเองในครั้งนี้ คุณอาจจะมีทริคหรือคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับ พยายามที่จะทดสอบเขาอะนะคะ ทดสอบเขาด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งเขาก็อาจจะเสียใจ เขาก็อาจจะเจ็บแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาผ่านมันไปได้ก็มีการให้โอกาสกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเนี่ย มันยังมีไพ่เนี่ย ไพ่10ถ้วยก็ยังมีอยู่ ไพ่6ถ้วยก็ยังมีการให้โอกาสกันในบางท่านบางคน ที่เกิดว่าถ้าเกิดว่า คุณ เขาสามารถพิสูจน์ให้คุณรู้ได้ว่าเขาจริงจังแล้วก็จริงใจแล้วก็ไม่ถอดใจไปก่อนนะคะมันก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันในบางพลังงานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาถอดใจไปก่อนอันนั้นก็คุณก็บอกว่าแล้วแต่เลยนะคะคุณก็ไม่ได้แคร์เพราะว่าก็ถือว่าคุณกับเขาไม่มีบุญสัมพันธ์กันไม่ได้เป็นเนื้อนาบุญต่อกันแต่ในไพ่นี้นะคะในไพ่นี้อาจจะเห็นว่าเขาต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองนานเลยแหละนะคะนะแล้วก็จะมีการให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณก็ได้เห็นแล้วว่าเขาก็ทำอย่างเต็มที่นะคะเขาก็ทำทุกๆอย่างตามครรลองตามสิ่งที่มันควรจะเป็น คนที่มันควรจะเป็นไปนะคะนะแล้วก็เขาก็พิสูจน์ให้ตัวเองให้คุณเห็นได้นะคะพลังงานของไพ่ Ace of Swords นะคะพลังงานของการสู้และชนะนะคะอะไรแบบนี้นะแล้วก็ได้กลับมาครองคู่กันอีกครั้งหนึ่งเป็นไพ่10ถ้วยมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือแนวโน้มแล้วก็บทสรุประหว่างคุณและเขานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Oracle กันบ้างไพ่ Oracle จะบอกว่ายังไงบ้างนะคะ Very soon เร็วๆนี้ Make the effort เห็นไหมคะไพ่บอกว่าต้องใช้ความพยายามนะคะความรักครั้งนี้ต้องใช้ความพยายาม แล้วก็มีความเชื่อใจ trust นะคะ Pay attention to the red flag เขาบอกว่าคุณจะเป็นคนที่มี sense นะคะแล้วก็อย่าเขาเรียกว่าจงให้ความสำคัญกับสัญชาตญาณของคุณอย่าละเลยสัญชาตญาณของคุณหากว่าเขาไม่ได้เข้ามาอย่างจริงใจเพียงแค่ต้องการที่จะเอาชนะใจคุณเฉยๆแล้วก็จะทิ้งคุณไปหรือคุณมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากล จงเชื่อในสิ่งนั้นนะคะอย่าละเลยมันนะคะแต่ว่าในไพ่นี้ก็ยังมีคำว่า past life relationship แน่นอนค่ะว่าคนรักเก่าของคุณอาจจะกลับมานะคะส่วนจะกลับมาได้หรือไม่ ก็ต้องแล้วแต่เคสอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าในไพ่นี้ที่ดูในแนวโน้มแล้วก็บทสรุปก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาของครองคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ไพ่ข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ชีวิตฉันเศร้าเมื่อไม่มีคุณ ยังคิดถึงอ้อมกอดที่อบอุ่นยังคิดถึงสัมผัสของเธอนะคะ เธอไม่เคยทำร้ายฉันความผิดของฉันต่างหากที่ทำร้ายตัวฉันเอง เธอยังเป็นคนที่เฝ้าฝันตลอด เธอยังเป็นคนที่ฉันเฝ้าฝันตลอดเวลานะคะ ใช่ว่าใจฉันตัดเธอได้ง่ายดายเสียหน่อย ฉันคงหมดโอกาสแล้วใช่ไหม รักนั้นเคยกล่อมฝัน หวานนั้นยังติดตรึง คะนึงหาด้วยอาลัย สายเกินไปหรือเปล่าที่เราจะกลับมารักกัน เหงาเมื่อไม่มีเธอ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ ความเหงาความคิดถึงกำลังกกัดกร่อนหัวใจฉัน ฉันไม่อาจรักใครได้เหมือนที่รักเธอ ไม่อยากให้เธอใกล้ใคร เขาหึงหวงคุณนะคะ ฤดูที่ผ่านไปหัวใจเหมือนเดิมหรือเปล่า ตัวห่างไกลแต่ใจคิดถึง ฉันแปลกใจที่ยังฝันถึงคุณบ่อยๆ หรือว่ามันคือสายสัมพันธ์นะคะ และนี่คือไพ่ข้อความทั้งหมดที่เขาอยากจะฝากถึงคุณนะคะ แล้วก็นี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณและเขาที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกันนะคะ คนที่จะทำให้คุณมีความสุข ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ